สวัสดีครับ MotoGP นะครับเดี๋ยวเราไปดูความรู้สึกคิดเห็นของทางด้าน Joan Mir ที่มีต่อ Honda กันบ้างฮะว่าเขารู้สึกอย่างไรกันบ้าง รวมไปถึงปีนี้ปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยหลังจากเสร็จสิ้นการทดสอบที่เซปัง แล้วก็ประเทศไทยแล้วเนี่ยทางด้าน Joan Mir มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับทางด้านของทีม Honda โดยทางด้านของ Joan Mir นะครับแน่นอนฮะณตอนนี้ปี สองพันยี่สิบห้า เขาก็ออกมาพูดถึงความรู้สึกของตัวเขากับทีม Honda ในปีนี้นะครับซึ่งเขาบอกว่าเขาไม่ได้สนุกกับการขับขี่มานานแล้วซึ่งทางด้านของ Joan Mir เนี่ยก็เอ่ยชื่อถึงอัลเบโตปูอิกเนี่ยเขาบอกว่าปูอิกเนี่ยรู้จักตัวเขาดีมากกว่าใครซึ่งก็รู้ว่าเมื่อตัวเขานั้นน่ะมีอะไรที่มันผิดพลาดขึ้นมาเนี่ยมันก็มักจะกู้คืนมาไม่ได้ เมียเขาก็ย้อนไปพูดถึงตลอดอาชีพของเขาที่ผ่านมาครับเขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยก็มีผลงานที่ดีมากนะในช่วงแรกๆเนี่ยตอนที่เขามาอยู่ใน MotoGP ในปี สองพันสิบเก้า ซึ่งในปีแรกนะตัวเขาเองก็เกือบจะได้แชมป์เหมือนกันแล้วนะแต่ในปีที่สองเองอ่ะเขาก็เองก็สามารถคว้าแชมป์ได้สำเร็จหลังจากที่ Joan Mir ได้แชมป์ MotoGP กับทางด้านซูซูกิไปแล้วครับมันก็มีอยู่ช่วงนึงเนี่ยที่ตัวเขาเองก็ได้รับบาดเจ็บและตอนนั้นเนี่ยเขาก็คิดว่ามันก็เป็นฝันร้ายสำหรับตัวเขาเหมือนกันแต่นะฮะทางด้านของเมียเองเขาบอกว่า ตัวเขาเองเนี่ยก็ไม่เคยมีช่วงเวลาที่แย่ที่สุดเลยนะจนกระทั่งตัวเขาเนี่ยมาอยู่ที่ Honda Joan Mir ยังพูดต่อนะครับเขาบอกว่าเมื่อคุณเนี่ยมุ่งแต่ผลลัพธ์อย่างเดียวหรือว่ามากเกินไปเนี่ยคุณก็จะสูญเสียแรงจูงใจและตัวเขาเองเนี่ยก็ไม่ได้สนุกกับการแข่งรถมานานแล้ว นั่นก็เป็นความรู้สึกของทางด้าน Joan Mir นะครับที่พูดออกมาซึ่งต้องบอกอย่างนี้ครับตั้งแต่ที่ Joan Mir เนี่ยย้ายเข้ามาอยู่กับเรปโซฮอนด้าเนี่ยปีไหนจำไม่ได้แล้วเหมือนกันนะฮะต้องบอกว่าทางด้านของ Joan Mir เนี่ยเข้ามาผิดเวลาผิดที่อะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าช่วงเวลานั้นเนี่ยทางด้านของ Honda เนี่ยรู้สึกว่าจะ drop ลงแล้วก็รู้สึกว่ามันยังไงมันดูย่ำแย่นะฮะแล้วมันก็เป็นช่วงเวลาที่คาบเกี่ยวกันกับที่มาร์คมาร์เกซเนี่ยกำลังจะย้ายออกจาก Honda ครับไปสู่ทางด้านของทีมเกรซินี่ คือนับตั้งแต่ที่มาร์คมาร์เกซประสบอุบัติเหตุต้องผ่าหัวไหล่ขวามาเนี่ยทางด้านของ Honda เองนะครับก็เหมือนกับรอมาร์คมาร์เกซนะให้หายกลับมาอะไรประมาณนี้นะฮะและช่วงเวลานั้นเนี่ย Honda เองเนี่ยก็หยุดพัฒนารถไปเลยอะไรประมาณนี้ซึ่งเมื่อปีที่แล้ว สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยต้องบอกว่าทางด้านของ Honda เองเนี่ยก็มีความหวังเหมือนกันนะหวังว่า Joan Mir เนี่ยจะทำได้ซึ่งทางด้านของอัลเบโตปูอิกเนี่ยหัวหน้าทีมเนี่ยเขาก็มีการบอกกับทางด้าน Joan Mir เหมือนกันนะครับว่าต้องการให้ Joan Mir นั้นเนี่ยอยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดสำหรับในฤดูกาลปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งแน่นอนฮะเขาก็หวังเหมือนกันว่าทางด้านของ Joan Mir เนี่ยน่าจะมาช่วยได้กับสถานการณ์ณตอนนั้น แต่อย่างที่ทุกคนเห็นอยู่นะครับว่าในฤดูกาลปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย Honda เองก็ไม่ดีเอาเสียเลยนะฮะโดยทางด้านของ Joan Mir เองเนี่ยก็ล้มบ่อยมากๆเลยนะล้มจนแบบท้อแล้วไปแล้วนะสำหรับ Joan Mir นะฮะซึ่งต้องบอกว่า Honda ณตอนนั้นเนี่ยก็การพัฒนาเนี่ยก็ไม่ค่อยที่จะสมบูรณ์แล้วก็อาจจะยังไม่ดีขึ้น แต่มาปีนี้ปี สองพันยี่สิบห้า นั้นเมื่อเทียบกับปีที่แล้วปี สองพันยี่สิบสี่ ดูเหมือนว่าทางด้านของ Honda นั้นจะดีขึ้นมานิดเดียวนะครับ ซึ่งทางด้านของ Joan Mir เนี่ยเมื่อมีการทดสอบรถเสร็จสิ้นไปแล้วเนี่ยเขาบอกว่ามันก็น่าทึ่งมากเลยนะ ที่ตัวเขาเองเนี่ยสามารถขับรถได้ตามที่แบบเขาชอบ เช่นการที่เขาเนี่ยสามารถเข้าโค้งได้แบบเฉียงๆ ซึ่งทางด้านของ Joan Mir เขาบอกว่าณตอนนี้อยากให้รถ Honda มีความเร็วขึ้นอีกนิดนึง แล้วก็มีความเร็วสูงสุดเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อย นั่นก็เป็นคำพูดแล้วก็ความรู้สึกของทางด้าน Joan Mir นะครับที่มีต่อ Honda ในช่วงแรกๆนะครับ ซึ่งต้องบอกว่ามาปีนี้เนี่ยหลังจากทำการทดสอบเสร็จสิ้นไปแล้วเนี่ย Joan Mir ก็ค่อนข้างที่จะเหมือนจะพอใจกับรถ Honda นะครับ ซึ่งเขาก็บอกมาเลยนะว่าทางด้านของตัวเขาเองนั้นน่ะก็พอใจกับการขับขี่ที่เป็นสไตล์เขาและก็สามารถเข้าโค้งในแบบเฉียงๆได้ แต่สิ่งที่อยากให้ทางด้าน Honda ปรับปรุงนั่นก็คือในเรื่องของความเร็วและก็ความเร็วสูงสุด